สวัสดีครับน้องยินดีต้อนรับเข้าสู่
สวัสดีครับ
Channel Funova นะครับ วันนี้เราก็จะกลับมาแก้มือ
เปิดซอง
เปิดซองกันอีกครั้งซึ่งวันนี้เนี่ยปู่ กับพี่ฟาเนี่ยช่วยกันเก็บนะครับก็ได้มาถึง
เหนื่อยมาก
52ซองนะครับเป็น Vivid Voltage 30นะแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นรวมๆกัน
เป็นการเก็บ เป็นการเก็บที่ยาวนาน
ใช่ที่เหลือก็จะเป็นอย่างอื่นรวมกัน22ซอง
ใช่
นะก็เดี๋ยว22ซองแรกเนี่ยปู่จะเป็นคนเปิดทั้งหมดนะครับตั้งแต่ Cosmic Eclipse ไล่ขึ้นไปเลย
เดี๋ยววิวีโบเทสเราเปิดเอง
Cosmic Eclipse Cosmic Eclipse เราหาอะไรวะ
ไม่รู้ดิ
ลืมแล้ว Cosmic Eclipse มันคือชุด tag team อยู่ดีใช่ไหม
ใช่มันก็คืออ่ะ
นี่ไง นี่ไง
นี่มันใบขนมนี่
ไม่มันเป็นในนี่อะไรเขาเรียกอะไรนะเล่นถูแก้มได้เล่นถูแก้มอุ้ยนี่โฮมิกะ
มีกะไหมเนี่ย
ปึ้งนี่ตัวที่อะไรเราไม่รู้อะ
โอ้ ตัวที่1,800,000แล้ว
Cosmic Eclipse มันคือชุดไอ้นี่มั่งชุด ADP ฟ้า
เหรอ
Cosmic Eclipse
ไม่เคยเห็นหน้ามันเลย
พางนี่ไง ได้ใช้แต่มีแล้วนะแต่ว่า เดี๋ยวนะแต่เมื่อกี้เทรดได้นะเว้ย
เอาไปเทรดไปโอโดริโดริมีประโยชน์
ใช่แต่โอโดริโดรินี่เป็นหนึ่งในการ์ดที่เรียกว่าอะไรวะ deck
เป็น
ก็เรียก deck ไพ่เดียวทั้งหลาย deck ตัวเล็กทั้งหลายต้องใช้นะครับ
ใช่
โบให้
เพราะว่าหนูตาย 100% อยู่แล้ว
ใช่
ก็เอานก ตัวนี้จั่ว
deck Mad Party deck อะไรพวกนี้ต้องใช้นะครับ
ซึ่งตอนนี้ฟ้าเล่นแมสปาร์ตี้อยู่
ก็สำหรับ ใช่เรียกว่าเรา
พอเหนื่อย
เล่น Mad เรียกว่าเราสองคนเล่น Mad Party อยู่นะครับ
ใช่ก็
ข้ามไป Team Up นะครับจิราชิ
ใช่อย่างเดียวเลย
นะครับปิกาลอม อะไรพวกนี้นะครับแต่ว่าชุดนี้เราแทบจะของครบแล้วนะชุดนี้เราเปิดเยอะนะ Team Up เนี่ย
ใช่ก็เราหาพิกาลอมไง
หาจิราชิด้วยจิราชิเรียบร้อยข้ามไป
เหลืองทุกตัวเลย
อัน Unify Mind นะครับมิวทรี
ยิน อยู่ที่อย่างเดียวเลยอยาก
ใช่ตอนนี้อยากได้มิวทีอีกตัวหนึ่งนะครับ
เนาะ
เพราะว่าถ้าได้มิวทีอีกตัวหนึ่งเนี่ยเราจะสามารถเล่นปิกาลอม สายฟ้าได้นะครับ
ไอตัวนั้นยังไม่มีอีกนี่
มันฟอยมันฟอย
เปล่าทำหน้าแบบมีเยอะแล้วไม่ใช่เหรอพอเหอะ
มันฟรอยมันฟรอย
มันก็แค่ฟรอย
แต่ช่วง Cosmic Eclipse เนี่ยเราช่วงไอเนี่ย
โอ้
จะบอกว่าช่วง Unify Mind เราไม่ค่อยเปิดนะครับแต่ก็
ก็ไม่เอาตัวนี้ไม่ได้
ไม่เอาตัวนี้อยู่ดีนะครับ
อ่ะ
เดี๋ยวนะที่เหลือมันโอเคตามคิวก็ต้องเป็น Sword Shield
ขอชี้
แล้วก็ Rebel Cat แล้วก็ Darkness Switch นะครับเดี๋ยวได้ค่อยๆไล่ไป Sword Shield มีอะไรซาเชียน
ใช่
มีโหโทรศัพท์เข้าอีก
ดันเข้ามาพอดีด้วยนะ
มีซาเชียน มีอะไรอีกวะมีซาเชียน มีอะไรที่เราอยากได้วะ
ก็สาเชียน
นี่ไงมีลิง
นี่ไงอยากได้ลิงอยู่
ครบพอดีนี่ใบที่ 4 พอดี
4 ตัว มา ตึ๊ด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 
โพ
โอ้ ยลันเทิร์นว่ะแก
ลันเทิร์น
ลันเทิร์นตัวนี้ก็ไม่ได้ใช้อยู่ดี
ปั๊บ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  ปึ้ง โพไม่ได้
เออ
แต่จริงๆแล้วตัวซอสชิลเราก็เปิดไปค่อนข้างเยอะนะครับ ถือว่า ครบๆเลยทีเดียว
โอ้
นึกถึงมาไหมนึกถึงมาไหม
ไม่
ออบิทเทิล
ปล่อยไว้อย่างนั้นเลย เหมือน
ดูดิเปิดมานี่ซ้ำหมดเลยนะไม่มีอะไรที่ยังไม่มีนะครับต่อไปก็เป็น
นั่นน่ะสิ
Rebel Cat
เปิดอีเวลแคส
Rebel Cat เนี่ยก็จะมี โบตันป่ะ มีหมาสายฟ้า
อ่าใช่
นี่ไงช้าง อยากได้โบตันเพราะว่าโบตันเรามี2ตัวอยากได้ตัวที่3นะครับ
เปล่าไม่ใช่ ช้าง
ช้าง โบตันไงโบตัน
กูเห็นกระรอก
แต่จริงๆกูไม่ค่อยหวังกับโบตันเท่าไหร่นะเพราะว่าตอนที่เราเปิดหาโบตันอ่ะเราเปิดไปเยอะมากจนแบบ
เหนื่อยแล้วอะ
เอ้ยเราได้สวิงงึงงันว่ะ
สวิงงึงงัง
เออได้สวิงงึงงันสวิงนี่ก็เอาไปเทรดได้พอสมควร
แน่นอน
ปั๊บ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  โบโฮจบกัน
ไม่เคยมีเลย
มีแล้วไงมันก็ขึ้นไม่นิวด้วย
<laughs> เปล่ามีเยอะเลยนะคิวคอนน่ะ
อันนี้ นี่ Darkness Abyss นี่ค้างคาวเลย
ค้างคาวต้องการ
โคซาเบต
โคสแบทเท่านั้น
โคซาเบตวี แต่เราจริงเรามีตัวนึงแล้วนะครับจริงๆ deck หลักๆก็ถ้าไม่ใช่ deck มุเกนไดนาจะใช้แค่2ใบนะครับเต็มที่เลย แต่ว่าใช้ใบเดียวก็จริงก็พอเหมือนบนพูดปลอบใจตัวเองอ่ะใช้ใบเดียวก็พอ
เนอะ
ปุ๊บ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 นี่นี่นี่พระคุมพระคุม
ปักคุกปักคุก
ซองสุดท้ายเฮ้ยวันนี้กูไม่ได้อะไรเลยนะมันได้หลายอันแหละแต่มันไม่ได้ตื่นเต้นอะไรเลย
ใบเดียว เออ แบบไม่ได้กรีดร้อง
หมดแล้วมา
ไป ขอเปิดหน่อย
30 ซอง Vivid Voltage เราถือว่าเรายังเปิดน้อยนะเพราะที่แล้วก็30เนาะ
ใช่แต่ว่าเปิดได้น้อย เปิดพวกอะไรนะแปลกๆอะน้อย
พึ่งโดราลูดอนผิดตัว
กู
ข้ามไป
ได้ข่าวว่าตัวนี้ก็มีอยู่ในธีมเด็กไม่ใช่เหรอ
ตัวนี้อยู่ไม่ใช่ตัวนี้อยู่ใน starter
อ๋อ
ของไทยอ่ะทีมเด็กมันอีกตัวหนึ่ง
อ๋อ
เฮ้ยเทเลสโค
โอ้ย เทเลสโคปอะแดนดี้ครั้ง้ที่แล้วแดนดี้เรามีใบเดียวกับ
แดนดี
ฟูอาร์ต
ใช่ป่ะเราเปิดได้ full art นะ
ใช่ ขอแบบชื่นใจหน่อยดิ
แต่จริงๆเราเปิดแดนดี้เยอะๆก็ดีเหมือนกันนะเราจัด deck ไอ้นี่ได้จัด deck ดอนเล็กได้
ไอดอนจิ๋ว
ดอนจิ๋วเวอร์ชันใหม่ได้
จะได้ไม่เบื่อกัน
บึง
นี่มันจี้ไร้ประโยชน์
ทำไมมันคนทำไมเมตากอสขายาวอ่ะ
เดี๋ยว เออ
ทำไมเมตากอสขายาวขึ้น
ขาหนูยาวขึ้นนะ
โบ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 โอ้ย Telescope อันที่สอง
ทำไมมันอยู่ที่เดียวกันเลยวะ
ปึ้งไหนอ่ะ
กูขอวีสักตัว
เนี่ยพูดอย่างเงี้ยเดี๋ยวออบิเทิลก็มาแล้ว
อุ้ยเฮีย
จริงเปิดออบิเทิลเลยก็ได้นะออบิเทิลวีอ่ะ จะได้ไม่ต้องไปหาแลก เปิดได้สัก3-4ตัวเดี๋ยวเล่นได้เลยออบิเทิล
นะ
จัดมาออบิเทิล มากูหามึงเลยก็ได้กูเรียกมึงทุกรอบเลยออบิเทิลวี
ใจเย็นๆ
ออบิเทิลวีไงออบิเทิลวี วีวือ วีวือดอนไม้ตัว
เออ
จะได้ไม่ต้องไปซื้อ deck ดอนที่2นะครับ คืออย่างนี้คือถ้าเราไอเนี้ยใช่ป่ะเราต้องซื้อดอน2 deck ใช่ไหม เอ้ยเราลืมเลย
โอ้
นี่ไงโทเกปี้ SR
โอเคคิสมา
โทเกคิด
อ่ะอยากอ่านไหม
ก็ตี20ถ้าฝั่งข้ามเป็นมอนอีโวจะตีขึ้นอีก70เป็น90แล้วก็ใช้ 3G ตี130
สุดยอด
ไม่ค่อยเก่งหรอก
เอาไว้อย่างนี้เลย
ไม่จริงๆเราอยากได้ Orbital V ใช่ไหมเราอยากได้จิราชิ Amazing
ตั้งแต่กูเปิดมากูยังไม่เห็น Amazing ของ
คือของ US เนี่ย เรียกว่าอะไรวะจิราชิธรรมดามันยังไม่ตก
อืม
มันก็เลยจิราชิธรรมดามาเลยดูเก่งกว่าจิราชิ Amazing
ขายาวจริงๆด้วย
ขายาวด้วย เฮ้ยเปิดมา10ซองแล้วอะ18ซองอะ12 ซองแล้วอะเพิ่งได้ทีเดียวเองอะ
เออ
เหงามากอะ
อยู่ดีๆกูก็เริ่มเหงา รู้สึกว่าครั้งนี้รู้สึกแย่กว่า
นี่เหี้ยอะไรเนี่ย
แย่กว่าครั้งที่แล้วอีก
คือคลิปมันไวมากเลยเว้ยเพราะว่าไม่ใช่ว่าเราไม่มีอธิบายนะเว้ย จี้หมัดพิเศษว่ะ
เรายังไม่เคยมีเหรอ
มันขึ้นนิวนี่อันแรกเลย
เนี่ยอันแรกเลย
จี้หมัดพิเศษนะครับติดให้ โปเกมอนประเภทต่อสู้
อืม
มันก็จะโดน damage น้อยลง20นะครับ
ซึ่งผมเจอแล้ว เล่นในเนี้ยแหละ
เพิ่งได้ใบแรก
เปล่าหมายถึงว่าเล่นในเนี้ย
ก็จะไปเล่นกับ deck ไอ้รถขนถ่านโคโลเซล
โคโลเซล
deck ดอนฟาน
ถูก โอ้
อะไรเนี่ย
โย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 
16ละครึ่งทางละ15แล้วเปิดไป15ซองเพิ่งได้ทีเดียว
ใช่
โคตรเข้ม
อะไรล่ะเนี่ยวันนี้
โคตรเข้ม Amazing ผมอยู่ไหน
Amazing ก็ได้
15ซองครับ10เท่าไหร่นะ14นะครับเมื่อกี้ซองที่15นี้ซองที่14เข้าสู่โซนครึ่งหลัง นี่ไง
มึงบอกกูมาเหอะว่ามึงอยากให้กูเล่นเนี่ย
กูก็ไม่รู้จะเล่นได้หรือเปล่านะไอ้ตัวเนี้ย
เสือกแพ้สายฟ้าอีกโอ
แพ้สายฟ้าไม่เท่าไหร่ช่วงนี้สายฟ้าไม่ค่อยมี
้ แต่มันเล่นได้เหรอ
ฮะ ก็รู้สึกว่าโทเกคิด
เดี๋ยว
V Max เนี่ยมันตีแล้วมันหาของได้มั้งฟ้า
ใช่แต่ตอนนี้กูกำลังปวดหัว
นี่คือครั้งที่แล้วมึงจะเล่นออร์บิเทิล
แต่ครั้งนี้
ครั้งนี้มึงจะเล่นโทเกคิดอีก
หลัง
คือไม่ใช่ว่าโทเกคิดเล่นไม่ได้นะเพราะโทเกคิดอ่ะมันใช้จี้สายหมดยังไงมันก็เล่นได้เว้ยมันจะมาเป็นโทเกคิดสายไฟอย่างเงี้ย
แต่หลังกูจะใกล้ดอกแล้ว ฉันอุตส่าห์บอกว่าจะมาแก้ตัว
แก้ตัวเลยนี่มึงเหมือนทำให้ตัวเอง ดู
เน่าในกว่าเดิมอีก
มันดูแย่ลงไปอีก30ซองได้2ตัว
2 ตัวแล้ว
2ตัวแล้ว2ตัวที่เหมือนกันด้วยนะ กูก็ต้องเก็บอีก
โอ้ เขาบอกว่าให้กูเล่นเมสปาร์ตี้เหมือนเดิมนะ
แล้วนี่จะได้ deck เพิ่มไหมเนี่ยออบิเทิลก็ไม่ได้เล่น
นั่นน่ะสิ มันบอกแล้วว่าให้กูเล่นเมสปาร์ตี้
ต้องเก็บเพิ่มต้องเก็บเพิ่มต้องเก็บเพิ่ม โบ
โอ้
ดาเปียนเอามึงข้ามไปเลยกูไม่อ่าน กูบอกเลยว่าดาเปียนเนี่ยเป็นหนึ่งในจัง
ไม่ต้องอธิบายหรอกเนาะ
คือถ้าจะเล่นธาตุมืดแล้วนะครับน้องๆไปเล่นมุกเกนไดน่านะครับอย่าเล่นดาเปียน
ดราเปียนเลย
อ่ะ จี้เหล็กพิเศษฟ้า อันนี้เพิ่งได้เหมือนกันจี้เหล็กพิเศษเนี่ยก็คือทำให้โปเกมอนธาตุเหล็กเนี่ย
อธิบายมันดิ
weakness หายไป เป็นหนึ่งในการ์ดที่ธาตุเหล็กต้องใช้นะครับก็
ชอบมากๆ
อยู่ในลูคาเมลนะครับอยู่ว่าอยู่ในซาเชียน ADP ก็ซาเชียน ADP เขาไม่ใส่กันใส่อยู่ในลูคาเมลแหละก็คือลูคาริโอเมลเมทัลนะครับแล้วก็ซาเชียนนะครับจะใส่อันนี้นะครับจะเน้นตายยาก
ใช่ มีท่าน ก็ไม่ต้องกลัวธาตุไฟมาตีมัน
ใช่จะเน้นตายยากเพราะจริงๆแล้วช่วงหลังๆเนี่ยมันจะเป็น deck two hit ซะมากกว่านะครับ
เนาะ
จะตีกัน2ทีนะครับไม่ต้องเพิ่ม damage พอบอกไม่เคยได้ออกแม่ง2อันเลย
มัน แม่งออกมาเฉย คืออะไร
เฮ้ย
เอ๊ ดาเปียนกะอะไรก็ไม่รู้เธอแกคิดเอ้ ยทำไมวันนี้รู้สึก เค็ม
ไม่มีอะไรดีเลยตั้งแต่เปิดมาต้นทาง
เค็ม
เทเลสโคปครบแล้วนะครับดอนฟานเอ้ยฟ้ากดดอนฟานใหญ่หน่อยกดเลื่อนออกไปหน่อยเลื่อนปื๊ด
ได้
ดอนฟานใหญ่2ตัวเลื่อนไปอีกใช่ไหมโอ้ไม่มีแค่2ตัวเลยเว้ยดอนฟานเล็กครบแล้ว
เออ ใช่
ขาดดอนฟานใหญ่อีก2ตัวถึงจะเล่นได้นะครับ อันนี้คือ deck ดอนฟานนะน้องๆเผื่อน้องๆไม่รู้ดอนฟานเก่งมากนะครับ
ดอนฟานเก่งแต่ตอนเนี้ย วีแหงโอ้โห
เย้ กูก็ไม่ดีเหมือนกันกาลาเลียนดามาเชียนเนี่ย จริงๆถ้าเล่นธาตุน้ำก็ไปเล่นอินเทเลียนดีกว่านะครับตัวนี้มัน
เห็นเขาใส่อินทิเลียนคู่กับไอเนี่ยแหละ แต่ว่า
ไอ้นี่มันตีแรงมันใส่ 3G ตี 109 แล้วก็ถ้าเป็น
โคตรแรง
VMAX มันจะตี200เท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้ละ
นี่ไงเพิ่มอีกดัก
ไม่หมายถึงว่าตอนเป็น VMAX สิ
อ๋อ
อ้าวมึงกดก็ได้กดปุ๊บแล้วกดไอ้ลูกศรด้านล่างอ่ะ แล้วกดด้านล่าง VMAX ตี200ใส่ 4G ตี200แล้วก็ตี30ใส่ข้างหลังทั้งหมด
ใช่ ใช่แต่ตอนเนี้ย
4แล้ว
สี่ตัวแบบ
เปิดแบบติดกัน5 6ปุ๊บมึงก็ทำ win rate พอดีแล้ว เอ้ยเอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
ซาเชียนอ่ะ
อย่าง น้อยก็ซาเชียนตัวนี้เหรอวะ
ซาเชียน Amazing นะครับใส่ 3G ตีข้างล่าง พืชจิตเหล็กนะครับตี150แต่ถ้าตี VMAX เนี่ยมันจะเพิ่มอีก150เป็น300นะครับคือมันเป็นตัวค่า VMAX นะครับสำหรับซาเชียนไอตัวนี้นะครับ
ใช่
Amazing นะครับก็
ถูก
เล่นคู่กับ ADP ก็คือตีปุ๊บแล้วก็ชาร์จจี้3สีมาติดได้เลย turn หน้าก็หวดต่อได้เลยนะครับประมาณนี้
น่าสนใจมาก
ตัวนี้ก็มี deck อยู่เหมือนกันนะครับ
Amazing ตัวแรกของเราและเดนริว
เดนริวนะครับ แล้วก็มีให้5ตัวเดนริวใส่2จี้ตี50คนตรงข้ามติดมึนใส่3จี้ตี120แล้วก็ตี30ใส่
ก็ อืม
บนเบนซ์ฝั่งตรงข้าม
อืม
ที่มี damage ติดอยู่
อืม
คือมันจะคล้ายๆไอตัวมาตาโดกัสเก่าอ่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
ก็คือมันอันนี้มันจะตีเฉพาะตัวที่มันมีเก็บอยู่แล้วอ่ะ
อ่ะใช่
ประมาณนั้นนะครับเพราะนั้นต้องเป็น deck สาย splash คู่กับมาตาโดกัสหรือว่าอะไรพวกนี้ที่มันโปรยเม็ดได้นะครับ
ใช่แต่ว่าซองสุดท้าย
เอ้ยยังอีก 2 ซองนี่เราได้5อันแล้วถ้าเพิ่งเปิดได้อันหนึ่งก็ถือว่าไอ้นี่แล้วถือว่าประสบความสำเร็จ
อ๋อยังว่ะ
ถูกว่าเพราะ30ซองเปิดได้6ตัวก็5ซองออก1 ก็ถือว่าไม่แย่แต่ตอนเนี้ย5ตัวเนี่ย6ซองออก1นี่ยังถือว่าแย่อยู่
เออ
นี่ไง5ซอง6ซองออก1ไง
หมด
หมดแล้วนะครับ
หมดแบบ แห้ง
เรียกได้ว่าวันนี้นะครับ
เค็ม
ถือว่าเค็มนะครับออกแนวเกลือ
ไม่ใช่เค็มธรรมดารู้สึกเค็มปิดปี
เนาะวันนี้เราได้เดนริว1ใบนะครับ
อันที่แล้วก็ได้ด้วยนะดาเปียน
ดาเปียน1ตัวนะครับ
เออโทเกคิดสองตัว
นี่ไอ้นี่ตัวหนึ่งนะครับ
เออแล้วก็โท
แล้วก็โทเกคิด 2ตัว
เกคิดอยู่ สองตัวอยู่ไหนวะนั่นไง
นะครับ นั่นไงคู่กันเลยวางปั๊บปั๊บ
เออเฮ้อ
นะก็ถือว่าวันนี้
น้ำตากูจะไหล เค็ม
เค็มเดี๋ยวเราจะรีบกลับมาแก้ตัวนะครับเราจะ
ปั่น
ไปปั่นซองแล้วกลับมาแก้แค้นใหม่นะครับโอเคสำหรับวันนี้นะครับพวกเราสองคนก็ลากันไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าแล้วกันนะวันนี้บ๊ายบายนะครับทุกคน
โอเค บ๊ายบายแบบแห้งๆ
สวัสดีครับขอบคุณครับ
แต่